นะครับเราอนุโมทนาสาธุดังๆเพราะว่าเงิน200,000เนี่ยมันจะไม่พอมันจะไม่แล้วเสร็จนะครับมันจะได้อีกสัก100,000เนี่ยนะครับมันจะแล้วเสร็จนะก็เดี๋ยวเราอนุโมทนาดังๆแล้วก็จะมีผู้ ครับคร่าวๆครับมันกว่าครับแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะขึ้นมาบ้างแล้วล่ะอาจจะเป็น50,000นะครับเราเอาแค่นี้ก่อน นะครับคร่าวๆนะครับทุกท่าน อิ่มแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวจะมีการนะครับลำ เบิกเนตรนะครับลำ บายศรีลำนะครับทั้ง หมู่บ้านจำปาดงนะครับนางรำแต่งตัวแล้วพร้อมแล้วนะครับแต่นะครับขอรออีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ ครับ เดี๋ยวนะครับแล้วก็ตามด้วยหมู่บ้านสรศรีนะครับอีก9นางรำ นะครับ แล้วก็เป็นชุดที่3ลำเป็น ยูทูบเบอร์นะครับเห็นไหมไม่ใช่เป็นแค่ยูทูบเบอร์นะครับเป็นนางรำก็ได้ นะครับทำเป็นทุกอย่างครับยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับจะเป็นการช่วยบอกบุญโน่นนี่ประชาสัมพันธ์นะครับมีงานรำนะครับที่ไหนมีงานบอกนะครับ ขอแรงช่วยไปรำหน่อยนะครับก็จะไปนะครับ ไปหรือเปล่าไม่รู้ผมรำไม่เป็นผมก็พูดไปเรื่อย นะครับ เราจะปิดท้ายวันนี้เล่าให้ฟังนะรำเสร็จอะไรเสร็จถวายเสร็จบอกบุญเสร็จนะครับต่อยอดเสร็จ เราค่อยจะแจกนะครับน้ำปลาร้ากับปลากระป๋องนะอยู่นะอย่าเพิ่งไป
เดี๋ยวนั่งรอข้างในนะเดี๋ยวเจ้าครูจะไปเข้าห้อง เดี๋ยวรอเมื่อกี้ยังไม่เสร็จ รอคิวนานไหมคะ อ้าว มองไปเห็นมีอยู่นะ อย่าลืมมากินน้ำเยอะๆนะลูกกินน้ำเยอะๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตุ่มมันจะไม่ยุบ อุ่นน้อยทำให้ ความร้อนใช่ไหมที่อุ่นน้อยในตัว
นะครับรับประทานกันใจเย็นๆนะครับ รับประทานกันใจเย็นๆนะ ครับเดี๋ยวรับประทานกันไปก่อนนะครับปู่เนตรท่านบอกว่าสวดก็ไม่ได้สวดกินก็กินก่อนแล้วกันนะครับตกตะลึงเลยตกกระจายนะครับฟังเอาอีกแล้วนะเล่นเราอีกแล้ว นะครับทานใจเย็นๆนะครับพระท่านยังทานยังฉันอยู่นะครับเราก็ทานไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอิ่มก่อนเพราะปู่เนตรจะบอกนะกินก็กินก่อนอิ่มก็อิ่มก่อนอีกนะ <laughs> นะครับก็ใจเย็นๆนะครับค่อยๆรับประทานไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำบุญ นะครับต่อยอดกันนะครับผมไม่หวังเยอะหรอกครับวันนี้นะครับหวังปัจจัยจะ300,000ก็พอใจแล้ว นะครับจะได้ถวายพระครูยงท่านนะครับได้ทำให้เสร็จนะครับถ้าเราทำผนังเสร็จหมดรอบแล้วเนี่ย ต่อไปทอดพระป่ามาอีกเราก็จะได้ทำฝ้าใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็ทำฝ้า ศาลาการประเรียนนะครับสำนักสงฆ์หรือ
เอาไปไหน เอาไปไหน
เอาไปไหน
ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ยฝากนะครับสาธุขอบคุณมากนะครับโอ้แม่เขาให้ข้าวต้มมัดเล็กๆมาหนึ่งมัดนะครับ
ไม่เอาสีไม่ได้สีไม่แสบตาไม่เอา ไม่เอาสีไม่แสบตาไม่เอา
พอดีเอาไว้ตอนเพล
ขอบคุณค่ะ
นะครับจริงๆแล้วศาลาเนี่ยอันเล็กก็จริงนะครับแต่ถ้าเราทำเสร็จเนี่ยจะงดงามมากถ้าเรามีโอกาสเนาะสร้างบุญนะครับ ทำฝ้าทั้งหมดนะครับ
อ้าวมีเซอร์ไพรส์ให้ป้าแตนด้วย
เมื่อคืนนี้นะครับเราได้ท่านที่ถวาย
อันนี้นะ
ท่านที่มอบปัจจัยที่จะติดไฟนะครับสองดวงตรงนี้เป็นไฟ พุ่มระยะนะครับแล้วก็ติดไฟไปอีกตอนนี้เรามีงบประมาณที่จะติดไฟแล้วเนี่ยต่างหากกับพระป่า
นี่นะคะถ้วยกาแฟนะ
ครับ
ถ้วยกาแฟ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่ง
ไม่ได้เรียกมาให้เงียบ
<laughs>
นี่นะถ้วยกาแฟนะ อาอี้นะขอฝากป้าแตนไว้นะ เดี๋ยวลุงพลกลับมาเก็บไว้ตรงกาแฟทานนะคะ
อย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้
เออ
และนี่ช็อกโกแลต ของน้องน้ำมนต์นะจ๊ะของน้องน้ำมนต์นะของขวัญปีใหม่นะ
อืม
อันนี้นะลูกติดรุ่นใหม่ล่าสุดสวยที่สุด
อืม
รู้ว่าลุงพลออกมาทำอารอ
น้ำตาไหลยัง
ไม่ไหลไม่ไหล
ไม่ไหลใช่ไหม
ถ้าพูดลุงพลอีกรอบไม่ไหล
<laughs>
อันนี้น้องเหมียว
หมิว
ช่วยรับให้แม่
เจอไพ่
ของแม่ก็ได้ของหนูก็ใช้ดีหรือว่าแม่ลูกคุยกันเองนะโอเคนะไม่แบ่งกันเราเที่ยวก่อนมาไม่มีอะไรให้คุณเดี๋ยวพระเจ้าเนี่ยชดเชยให้
เสร็จหรือยังครับ